สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนยFoodค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆทำขนมต้มอัญชันกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ แป้งบางไส้เข้มข้นค่ะ สามารถทำกินทำขายได้เลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวของไส้ขนมต้มกันก่อนนะคะ เราใช้น้ำตาลมะพร้าวค่ะ อยู่ที่ เก้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือป่นค่ะ ประมาณสักเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็จะเคี่ยวน้ำตาลให้งวดนิดนึงนะคะ ค่ะ พอเราเคี่ยวน้ำตาลจนงวดประมาณนี้แล้ว เราก็จะใส่มะพร้าวทึนทึกค่ะ ที่ขูดเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ แล้วก็ผัดนะคะ ผัดจนกว่าไส้ของเรานะคะ แห้งค่ะ ผัดจนกว่าไส้เราแห้ง แล้วก็สามารถปั้นได้ค่ะ เราใช้ไฟอ่อนในการผัดนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ โอเคนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ปิดไฟพักให้เย็นก่อน เดี๋ยวค่อยนำมาปั้นเป็นลูกกลมๆค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะมาทำการนวดแป้งค่ะ เราใช้แป้งข้าวเหนียวอยู่ที่ แปดสิบ กรัม แล้วก็แป้งมันค่ะ อยู่ที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะนวดแป้งนะคะ ด้วยน้ำอัญชันค่ะ เราก็จะใส่น้ำอัญชันลงไปนะคะ น้ำอัญชันเราก็นำไปต้มนะคะ หรือว่าจะนำเข้าไมโครเวฟก็ได้ค่ะ สักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำอัญชันลงไป แล้วก็นวดแป้งให้เข้ากันค่ะ แล้วก็จะใช้พายนะคะ คนให้แป้งเข้ากันก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าแป้งที่เรานวดไปนะคะ มันเหลวเกินไป เราก็สามารถเติมแป้งข้าวเหนียวลงไปได้ค่ะ แล้วก็นวดจนกว่าแป้งของเราจะเข้ากันได้ดีเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งที่เรานวดก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็นำแป้งของเรานะคะ มาปั้นใส่กับไส้นะคะ แล้วก็ทำเป็นแผ่นกลมๆแบบนี้ แล้วก็นำไส้ใส่ลงไป แล้วก็ห่อให้มิดเลยนะคะ เราก็จะห่อให้มิดไส้ของเราเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ขึงเป็นลูกกลมๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำให้ดูอีกอันนะคะ แล้วก็ทำแป้งนะคะ เป็นแผ่นบางๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำไส้ใส่ลงไป แล้วก็ หุ้มแป้งนะคะ ให้มิดไส้ค่ะ ถ้าเกิดว่าแป้งเยอะเกินไป แล้วก็บีออกมาได้ค่ะ โอเค จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้มน้ำให้เดือดค่ะ และอีกส่วนนะคะ ก็จะเป็นมะพร้าวทึนทึกที่ขูดนะคะ อันนี้เราก็นำไปนึ่งให้ร้อนประมาณ ห้า นาทีค่ะ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้ว เราก็นำขนมต้มของเราค่ะ ใส่ลงไปต้มให้สุกเลยนะคะ ขนมต้มเราสุกนะคะ มันจะลอยน้ำขึ้นมาค่ะ เราก็จะต้มจนกว่าแป้งจะสุกเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมต้มที่เราต้มไว้ก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นมานะคะ แล้วก็นำมาคลุกกับมะพร้าวทึนทึกที่เราขูดไว้ค่ะ แล้วก็จะทำการคลุกมะพร้าวนะคะ ให้ทั่วกับขนมต้มของเราเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมต้มอัญชันของแม่เนยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูนะคะ ไส้ข้างในของขนมต้มของเราค่ะ สูตรนี้นะคะ แป้งก็จะบาง แล้วก็ไส้เข้มข้นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ หน้าตาขนมต้มของเราค่ะ ประมาณนี้ค่ะ หวานมันอร่อยมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ สามารถทำกินก็ง่าย ทำขายก็ดีนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนยFoodด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ